สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับช่อง JKJB Studio นะครับ วันนี้ผมจะมาทำประวัติของ SCP049 หมอกาดำนะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะ หมอกาดำเป็น SCP ที่เอาง่ายฮะ คือสามารถคุยได้รู้เรื่อง แต่สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือค้นหาโรควัณโรค เขาจะส่วนผิวหนังของเขานั้นได้ถูกติดไปกับเสื้อผ้าหน้ากากของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมีกระเป๋าอยู่ที่เอว เป็นกระเป๋าที่ใส่อุปกรณ์หมอรักษาสมัยโบราณนะครับ เวลามี SCP บาดเจ็บเขาก็มักจะทางองค์กร SCP ก็มักจะเอา SCP ตัวอื่นมาให้หมออีการักษานะครับ ก็เพราะว่าอะไรฮะ คือก็เขาเป็นหมอชื่อมันก็บอกหมออีกาฮะ ก็นะฮะ และอีกอย่างสิ่งที่เขาเหมือนเขาน่าจะเสียคนรักไปหรืออะไรสักอย่างฮะในสมัยก่อนเขาน่าจะมีอายุมาเยอะแล้วอะเยอะแบบเยอะมาก ยุคโอ้โหเดี๋ยวพูดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของเขากันเลยนะฮะ
Oh my, yet another victim of the disease. You are not a doctor. I sense the disease in you. I am the cure. Do not be afraid. I am the cure. Stop resisting. I'm here to cure you.
910 Fox to Control. An active SCP-049-2 instance detected. SCP-049-2 terminated.
ก็น่าเสียงของ SCP-049 นะฮะ ก็น่ากลัวมากเลยนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ